เซ็ตเคลื่อนไหวในกรอบแคบไร้ปัจจัยใหม่หนุนธีมลงทุนยุคใหม่ไทยและเทศจากมุมกองทุนสถานการณ์ในยูเครนผ่อนคลายลงกดดันทองคำ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการรู้ก่อนรวยกว่านะคะ ประจำวันอังคารที่ 2 กันยายน 2557 ค่ะ พบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ ตั้งแต่เวลา 13 นาฬิกาจนถึงเวลา 13 นาฬิกา 25 นาทีค่ะ ในวันนี้ท่านผู้ชมอยู่กับดิฉันณัฐวรินทร์ทองประเสริฐ คุณทวีรัตน์ มัททวีวงศ์รองกรรมการผู้จัดการบล.ฟินันเซียไซรัสนะคะ และแขกรับเชิญพิเศษของเราในวันนี้ค่ะ คุณบุญชัย เกียรติธนาวิทย์ กรรมการผู้จัดการบลจ.ธนชาตค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกับคุณบุญชัยนะคะในเรื่องของธีมแล้วก็มุมมองการลงทุนในทั้งต่างประเทศแล้วก็ในประเทศไทยนะคะ ที่ทางบลจ.ธนชาตนั้นมีต่อ ทัศนคติอย่างไรบ้างเราจะไปติดตามได้กับคุณบุญชัยค่ะ สวัสดีค่ะคุณบุญชัยคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ ไม่ทราบว่าในขณะนี้
ครับ
มุมมองของทางธนชาตที่มีต่อการลงทุนทั้งไทยและต่างประเทศเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ครับได้ครับก็ตอนนี้ก็ผ่านเข้ามาช่วงครึ่งปีเลยมาแล้วนะครับ
ค่ะ
สถานการณ์ต่างๆก็เริ่มจะเห็นชัดขึ้นนะครับผู้ลงทุนหลายคนก็ถามว่าเอ๊ะจากวันนี้ไปเรามองปลายปีไปถึงปีหน้าเนี่ยมีธีมการลงทุนอะไรบ้างที่น่าสนใจอันนี้เป็นเรื่องที่บลจ.ธนชาตพูดในงานสัมมนาของตลาดหลักทรัพย์นะครับเมื่อศุกร์เสาร์ที่ผ่านมานะครับก็เลยขออนุญาตนำมาสรุปให้กับท่านผู้ฟังนะครับท่านผู้ชมนะครับว่ามุมมองการลงทุนในไทยและเทศเนี่ยจะได้เป็นประเด็นให้ท่านลองปรับ portfolio ท่านในระยะจากนี้ไปนะครับเรามาดูในแง่ของตัวสินทรัพย์ก่อนนะครับก็ถ้าดูสินทรัพย์หลักๆ3ประเภทคือตราสารหนี้ตราสารทุนแล้วก็ทองคำเนี่ยนะครับก็ยังพบว่าตราสารทุนนะฮะหรือหุ้นยังเป็นสินทรัพย์ที่น่าสนใจที่สุดในบรรดา3สินทรัพย์อันนี้นะครับรองลงมาก็จะเป็นตราสารหนี้ทองคำจะมีความน่าสนใจน้อยลงสักนิดหนึ่งนะครับเนื่องจากเศรษฐกิจโดยรวมเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตราสารทุนหุ้นก็จะเป็นสินทรัพย์ที่จะมีความโดดเด่นในระยะจากนี้ไปจากนี้เป็นต้นไป นะครับถ้าเราลองแยกหมวดนะครับเป็นตราสารหนี้เฉพาะก็จะมีตราสารหนี้ในประเทศกับตราสารหนี้ต่างประเทศนะครับก็จะพบว่าตราสารหนี้ในประเทศเนี่ยยังมีความน่าสนใจมากกว่านิดหน่อย นะครับอันนี้ก็เป็นผลมาจากว่าทิศทางดอกเบี้ยของบ้านเราเนี่ยก็ยังคงอยู่ในระดับที่เรียกว่าทรงตัวนะครับถึงแม้จะมีแต่มีโอกาสที่จะปรับลงน้อยลงนะครับมีโอกาสปรับขึ้นซะมากกว่าแต่ว่าทิศทางดอกเบี้ยที่จะปรับขึ้นเนี่ยคงไม่ได้เร็วนักนะครับเพราะฉะนั้นการลงทุนในตราสารหนี้ภายในประเทศยังมีความน่าสนใจนะครับหลายๆกองทุนก็ออกกองทุนที่มีความ กำหนด กรอบระยะเวลาเช่น 6 เดือนหรือ 1 ปีหรือ 2 ปี อันนี้ก็เป็นการลงทุนในตราสารหนี้ที่ต้องเรียกว่าให้ผลตอบแทนที่แน่นอนในทิศทางดอกเบี้ยต่ำณขณะนี้ สำหรับหุ้นนะครับถ้าเป็นหุ้นไทยกับหุ้นต่างประเทศเนี่ยก็จะพบว่ามีความน่าสนใจทั้งสองกลุ่มเลยนะครับหุ้นไทยก็น่าสนใจหุ้นต่างประเทศก็น่าสนใจโดยรวมๆแล้วก็เป็นเพราะว่าทิศทางเศรษฐกิจโลกเนี่ยมีการปรับฟื้นตัวขึ้นนะครับทิศทางเศรษฐกิจไทยก็มีแนวโน้มที่ดีขึ้นเช่นกันนะครับสำหรับทองคำจะเป็นสินทรัพย์สุดท้ายที่ต้องเรียนว่ามีความน่าสนใจน้อยที่สุดนะครับเราก็คงทราบว่าเมื่อทุกอย่างดีขึ้นเนี่ยทองคำก็จะเป็นสินทรัพย์ซึ่งให้ผลตอบแทนที่ต่ำกว่านะครับมีช้อยส์อื่นที่ดีกว่าแต่ว่าถ้าดูทองคำในประเทศกับต่างประเทศเนี่ยก็พบว่าทองคำในประเทศอาจจะมีความน่าสนใจสักนิดนึงนะครับเนื่องจากว่าค่าเงินบาทนั้นอาจจะมีแนวโน้มที่จะอ่อนค่าลงจากดอลลาร์ที่มีความแข็งค่าขึ้น อันนี้ก็เป็นลักษณะของมุมมองสินทรัพย์ต่างๆ 2-3 ประเภทนะครับว่าจากนี้ไปเนี่ยบลจ.ธนชาตเนี่ยคิดว่าสินทรัพย์พวกนี้จะมีทิศทางเป็นอย่างไรนะครับในหน้าถัดไปจะเป็นมุมมองอีกมุมหนึ่งนะครับในแง่ว่าแล้วภูมิภาคไหนที่มีความน่าสนใจ นะครับเราก็ทราบว่าเศรษฐกิจโลกฟื้นตัวนี้เพราะว่าสหรัฐอเมริกา เป็น ประเทศผู้นำนะครับที่ทำให้เกิดการฟื้นตัวอย่างเด่นชัดขึ้นเราคงทราบแล้วตั้งแต่ปี08นี้ครับเฟด มีการปั๊ม QE ลดดอกเบี้ยลงนะครับปัจจุบันเราก็พบว่า QE นี้เริ่มจะค่อยๆที่จะลดทอนลงไปนะครับแล้วก็แนวโน้มดอกเบี้ยในสหรัฐจะมีการปรับตัวขึ้นเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาเนี่ยฟื้นตัวแล้วอย่างแข็งแกร่ง นะครับเพราะฉะนั้นถามว่าความน่าสนใจในตลาดหุ้นในสหรัฐอเมริกานั้นเป็นอะไรซึ่งต้องเรียกว่าเป็นอันดับหนึ่งนะขณะนี้เพียงแต่ว่าหุ้นได้ขึ้นมาในระดับหนึ่งแล้ว เพราะฉะนั้นผู้ลงทุนที่เลือกลงทุนในตลาดนี้อาจจะต้องเลือกหุ้น นะครับต้องเลือกหุ้นที่เราที่มองแล้วว่ามีกำไรนะครับมีผลตอบแทนที่ดีนะครับ ส่วนตลาดยุโรปจริงๆแล้วมีความน่าสนใจนะครับ เราก็ทราบว่ายุโรปก็ต้องปั๊มเงินนะครับเพียงแต่ว่าในช่วงที่ผ่านมานั้นเนี่ย เศรษฐกิจยุโรปมีข้อขัดแย้งอยู่กับรัสเซียนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นประเด็นทำให้เศรษฐกิจยุโรปตอนนี้อาจจะฟื้นตัวไม่ได้ดีนักนะครับตัวเลข GDP ในไตรมาส 2 ก็ออกมาอย่างไม่ค่อยดีนะครับมีความน่าสนใจอยู่ตรงที่ว่าอาจจะมีการปั๊ม QE ของยุโรปขึ้นมานะครับในไตรมาส 3-4 ของปีนี้นะครับญี่ปุ่นกับจีนมีความน่าสนใจที่เรียกว่าน้อยที่สุดนะครับจริงๆก็ต้องเรียกว่าเป็น sector ซึ่ง เป็นกลุ่มภาคซึ่งเราคิดว่า ถ้ามีการปั๊มเงินเข้ามาในระบบเศรษฐกิจนะครับก็จะเป็นอะไรซึ่งฟื้นตัวได้เร็วแต่มีความไม่แน่นอนสูงว่าจะมีการใส่เงินเข้ามาในระบบเศรษฐกิจหรือไม่ นะครับ ทางด้านเอเชียไทยกับอาเซียนเนี่ยต้องเรียกว่ามีความน่าสนใจ สูงทีเดียวนะครับเนื่องจากเศรษฐกิจบ้านเราเนี่ยก็เป็นเศรษฐกิจเรียกว่า growth นะครับก็มีการปรับปรุงโครงสร้างนะครับสถานการณ์ทางการเมืองก็ดีขึ้นนะครับ รวมทั้งมีการ กำหนดทิศทางที่แน่ชัดว่าจะลงทุนใน infrastructure พื้นฐานอย่างมากมายทั้งทางน้ำทางอากาศแล้วก็ทางบก ก็จะเป็นกลุ่มประเทศซึ่งมีความน่าสนใจเช่นเดียวกันกับสหรัฐอเมริกา อันนี้เป็นมุมมองในลักษณะที่เรามอง ภูมิภาคต่างๆทั่วโลกนะครับ ในอีกมิติหนึ่งนะครับขออนุญาตในหน้าถัดไปนะครับ อันนี้เป็นมุมมองในลักษณะของการดู sector นะครับ ถ้าเราดู sector ว่าใน sector ที่มีความน่าสนใจในระยะ 3-5 ปีจากวันนี้นี่มองไกลสักนิดหนึ่งนะครับท่านก็จะพบว่าถ้าเรามองในทั่วโลกเนี่ยเราจะพบว่าในปัจจุบันโซเชียล มีเดียเนี่ยเข้ามามีผลมีอิทธิพลมากต่อชีวิตประจำวันของคนเรานะครับเพราะฉะนั้นกลุ่มอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับโซเชียลมีเดียนะครับจะมีความสำคัญมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ มีการ สำรวจแล้วว่าในปัจจุบันเนี่ยมีคนใช้โทรศัพท์มือถือที่เป็นสมาร์ทโฟนเนี่ยนะครับประมาณ 1.5 พันล้านเครื่อง นะครับในระยะจากนี้ไปประมาณ 5 ปีจะเป็น 7,000 ล้านเครื่อง นะครับก็จะทำให้ กลุ่มอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีทางด้านนี้เนี่ยน่าจะมีอนาคต ในระยะจากนี้ไป 3-5 ปี กลุ่มที่ 2 จะเป็นกลุ่มอาหารที่เราเรียกว่ากลุ่มอาหารปลอดภัยแล้วก็อาหารคุณภาพ นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ คนยุคปัจจุบันเนี่ยเล็งเห็นความสำคัญของข้อนี้นะครับคือบริโภคสินค้าหรือบริโภคอาหารที่มีคุณภาพมีผล ตัวมลพิษต่อร่างกายน้อยที่สุด นะครับกลุ่มสุดท้ายจะเป็นกลุ่มบริษัทที่ทำ R&D นะครับเนื่องจาก โลกยุคใหม่เข้าสู่สังคมวัยชราเพิ่มขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นกลุ่มอุตสาหกรรมซึ่งทำทางด้าน research เนี่ยในแง่การเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิตโดยใช้กำลังคนที่เท่าเดิมหรือว่าน้อยกว่าเนี่ยจะเป็นกลุ่มอุตสาหกรรมที่มีความน่าสนใจนะครับในระยะจากนี้ไปนะครับสำหรับบ้านเราเองเนี่ยครับก็ต้องเรียนว่า จากคสช.จากการที่มีครม.แล้วก็เน้นเรื่องการปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานนะครับอันนี้จะเป็นสิ่งที่เป็น กลุ่มอุตสาหกรรมที่มีความสำคัญในระยะถัดจากนี้ไปนะครับอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับโลจิสติกทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการก่อสร้างเรื่องของการ เดินทางทั้งทางน้ำทางบกแล้วก็ทางทะเลนะครับทาง อากาศนะครับเพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่ เป็นอุตสาหกรรมที่เราคิดว่าน่ามีความน่าสนใจในระยะจากนี้ไปนะครับทีนี้เมื่อเรามองความน่าสนใจทั้งสินทรัพย์ทั้งภูมิภาคนะครับแล้วก็ทั้งกลุ่มอุตสาหกรรมเพราะฉะนั้นตัวผู้ลงทุนเองจะจัด portfolio อย่างไรนะครับก็ในข้อแนะนำอันนี้ก็ต้องเรียนว่าเราชอบหุ้นไทยมากสักนิดหนึ่งนะครับแล้วก็ชอบมากกว่าหุ้นต่างประเทศเรียกว่าชอบมากที่สุดนะครับรองลงมาก็จะเป็นหุ้นต่างประเทศแล้วก็เป็นตราสารหนี้ไทยแล้วก็ตราสารหนี้ต่างประเทศเพราะฉะนั้น portfolio ที่อยากจะแนะนำก็เป็นหุ้นไทยซะเยอะหน่อย นะครับเป็นหุ้นต่างประเทศประมาณ30หุ้นไทย50ตราสารหนี้ไทย10แล้วก็ตราสารหนี้ต่างประเทศอีก10นะเป็น portfolio โดยคร่าวๆที่ทำให้ผู้ลงทุนเนี่ยสามารถลงทุนแล้ว ได้รับผลตอบแทนและมีโอกาสจากสิ่งที่จะเกิดขึ้นในระยะถัดจากนี้ไปนะครับสำหรับกองทุนของบลจ.ธนชาตก็มีท่านเลือกหลากหลายนะครับขออนุญาตในหน้าสุดท้ายนะครับ ก็จะมีถ้าเป็นในประเทศจะมีเพิ่มพูนทรัพย์ปันผลกับ Low Beta นะครับถ้าท่านอยากจะลงทุนใน sector ก็มี T Privilege นะครับสำหรับกองต่างประเทศมี Global EQ Global Value นะครับแล้วก็มีกองทุน G Infra นะครับเป็น Choice ทั้งหมดนี้ท่านสามารถที่จะติดตามและสอบถามได้ที่ธนาคารธนชาตทุกสาขาครับ
ใช่มากค่ะจะเห็นได้ว่าหุ้นไทยแล้วก็หุ้นต่างประเทศได้รับความสนใจเป็นอย่างมากเลยนะคะซึ่งทางธนชาตเองนะคะ
ครับ ครับ ใช่ครับ ครับ
ถ้าสมมติว่านักลงทุนไม่รู้ว่าจะลงทุนยังไงดี
ครับ
ก็สามารถไปซื้อกองทุนตามที่คุณบุญชัยได้บอกไปได้
ใช่ครับก็ติดต่อที่ธนาคารธนชาตได้ครับ
ค่ะเรียกได้ว่ามีผู้เชี่ยวชาญดูแลเงินของเราเองนะคะค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับครับ
ท่านผู้ชมคะสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลได้นะคะที่ธนาคารธนชาตทุกสาขาค่ะหรือว่าบลจ.ธนชาตนะคะเบอร์โทรศัพท์ 02-126-8399 ค่ะและในช่วงนี้นะคะเรามาต่อกันที่ตลาดสินค้าการเกษตรล่วงหน้าหรือว่า AFEX นั่นเองนะคะบทวิเคราะห์ยามประจำวันที่ 2 กันยายน 2557 โดยบริษัท Agrowealth จำกัดค่ะ การคาดการณ์ประชุม ECB นะคะจะกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติมด้านการขยายตัวของเศรษฐกิจจีนนะคะอย่างเผชิญความเสี่ยงช่วงขาลงในช่วงครึ่งหลังของปีนี้ค่ะทางเทคนิคนะคะราคายังคงไม่สามารถผ่านขึ้นไปยืนเหนือ 62 บาทได้ระยะสั้นนะคะแนะนำทำกำไรกรอบประมาณ 1 บาทค่ะ ท่านผู้ชมสามารถติดตามรายละเอียดได้นะคะที่ www.afed.or.th ค่ะหรือว่าเบอร์โทรศัพท์ 022639888 นะคะในช่วงนี้เราพักกันสักครู่ค่ะในช่วงต่อไปเราจะมาติดตามแนวโน้มตลาดหุ้นไทยกันค่ะ
USO มุ่งมั่นในการขยายโครงข่ายบรอดแบนด์อย่างทั่วถึง โดยไม่มีข้อจำกัด เราจะรับรู้ได้เท่ากัน จะก้าวไปข้างหน้าพร้อมกัน เราจะมีความสุขได้โดยไม่แตกต่างกัน และวินาทีนี้เพื่อคุณภาพชีวิตของคนไทยจะเปลี่ยนไปได้จริง การบริการโทรคมนาคมพื้นฐานโดยทั่วถึง และบริการเพื่อสังคม โดย กสทช.
เปลี่ยนชีวิตการซื้อขายทองคำแบบเดิมๆ สู่การลงทุนรูปแบบใหม่ที่ MTS Gold แม่ทองสุข
ที่นี่เราคือผู้เชี่ยวชาญการลงทุนทองคำครบวงจรตัวจริง ที่พร้อมให้บริการซื้อขายทองคำแท่งและ Gold Futures
ด้วยประสบการณ์ในธุรกิจซื้อขายทองคำมากว่า 50 ปี คุณจึงมั่นใจได้ว่าที่ MTS Gold แม่ทองสุข คุณจะได้พบกับบริการที่ครบวงจร จากคนที่เข้าใจเรื่องทองคำอย่างแท้จริง
สิทธิในการสื่อสารจะต้องเป็นของคนไทยทุกคน อยากพูดต้องได้พูด อยากฟังต้องได้ยิน อยากดูต้องได้เห็น อยากรู้ต้องไม่ถูกปิดกั้น เราจะบริหารคลื่นความถี่เพื่อการสื่อสารที่ดีที่สุดของคนไทยทุกคน กสทช. สำหรับความภาคภูมิใจที่ได้ครอบครอง Toyota Fortuner ใหม่ Midnight Shine Edition สะท้อนทุกความเชื่อมั่นที่พร้อมเผชิญ ตอกย้ำทุกประสบการณ์ที่เหนือใคร Toyota Fortuner สำหรับทุกบทพิสูจน์ความยิ่งใหญ่ตลอดมาครอบครองทุกความเชื่อมั่นรับฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งพร้อมผ่อนเริ่มต้นเพียง 9,200 บาทถึง 30 กันยายนนี้
วันนี้ True Point กินได้ที่ 7-Eleven ทุกสาขา ลูกค้า True สดชื่นทุก step รับฟรีไปเลย ใช้ True Point แค่ 100 คะแนนแลกฟรีผ่านแอป 7-Eleven เท่านั้น ฟรีความสดชื่น กระปรี้กระเปร่า อร่อย ถึง 25 กันยายนนี้ True Point ยิ่งใช้ True เยอะ ยิ่งได้ พิเศษเฉพาะคุณกับ True เท่านั้น
กลับมาพบกันในช่วง Market Highlight นะคะ ซึ่งสัปดาห์นี้ค่ะเราต้องติดตามการประชุม ECB นะคะในวันที่ 4 กันยายนนี้ค่ะ รวมไปถึงตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรของสหรัฐในวันศุกร์นี้ด้วยนะคะ ซึ่งเมื่อช่วงเช้าค่ะตลาดหุ้นไทยนั้นปิดบวก 2.79 จุดนะคะที่ 1,568.14 จุด มูลค่าการซื้อขายที่ 20,000 กว่าล้านบาทด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะคุณฉุยคะตลาดหุ้นไทยนั้นค่อนข้างแกว่งแคบๆนะคะรู้สึกอึดอัด แบบนี้มันจะไปทางไหนอะคุณฉุยช่วยฟันธงหน่อยได้ไหมคะ
ตลาดหุ้นช่วงนี้ใช่ไหมเนื่องจากว่ามีรัฐบาลเรียบร้อยนะฮะปัจจัยที่เป็นปัจจัยลบก็เริ่มที่จะเบาบางนะครับ เพราะว่าปัจจัยภายในเนี่ยนะครับคือเรากังวลเรื่องของความนิ่งของทางด้านการเมืองนะครับทีนี้พอการเมืองมันนิ่งเนี่ยทุกอย่างก็จะเริ่มดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นพอหลังจากที่มีรัฐบาลแล้วก็ไม่มีการประท้วงเนี่ยนะครับ จะการเดินหน้าของทางด้านเศรษฐกิจที่คุณชัยพูดไปในเรื่องของการวางโครงสร้างพื้นฐานพวก infrastructure อะไรต่างๆนะครับจะมีเพิ่มมากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยทิศทางตรงนี้เนี่ยเราก็ต้องไปโฟกัสนะครับในเรื่องของ การทำสาธารณูปโภคต่างๆ แล้วก็เป็นการลงทุนภาครัฐบาลก็คือการที่เรียกว่า government spending ก็คือ G นะเพราะหากว่า G มาแล้วก็คือ I investment เนี่ยนะก็จะตามมา แล้วก็ consumption ก็จะตามมา เพราะฉะนั้นทุกอย่างก็จะเริ่มดีขึ้นนะครับยกเว้นว่ามีประท้วงเปล่าตอนนี้ยังไม่มีนะครับในช่วงนี้พอมีคสช.เนี่ยนะการประท้วงต่างๆเริ่มที่จะน้อยลงนะครับทีนี้เราไปดูเรื่องของปัจจัยต่างประเทศเนี่ยนะโดยเฉพาะทางฝั่งดาวโจนส์นะครับดาวโจนส์วันนี้ก็รู้สึกจะปิดนะครับวันแรงงานนะครับ วันก่อนเนี่ยก็มีคงตามดูเรื่องปัจจัยต่างๆความเชื่อมั่นผู้บริโภคอะไรต่างๆนะครับคงยังไม่มีอะไรนะเพราะฉะนั้นทิศทางสถานการณ์โดยรวมตอนนี้เนี่ยเราจะทำยังไงกับการบริหารพอร์ตของเรายังคงเดิมนะครับยังคงเป็นหาจังหวะซื้อในช่วงปรับพักฐานลดลงมานะครับแล้วก็หาทางคนที่มีต้นทุนถูกๆก็โฮต่อนะครับเพราะฉะนั้น ยังไม่น่ากังวลนะส่วนใครจะขายเล่นรอบบ้างก็เป็นเรื่องของการ trading นะครับสำหรับคนที่เล่น trading ไปนะครับ ทีนี้ในส่วนของดัชนีหุ้นของเราตอนนี้เนี่ยนะฮะพอหลังจากที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับในช่วงนี้ดัชนีของไทยของเรานะอยู่ในบริเวณแถว 15,600 กว่าจุดขอโทษที 1,568 จุดนะครับก็ถือว่าทิศทางของดัชนีของเราเนี่ยเริ่มยืนเหนือ 1,550 จุดได้เป็น positive ค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เป็นลุ้นว่าอย่าให้หลุดบริเวณแถว 1,540 ถึง 1,550 นะครับถ้าหากว่าไม่หลุดต่ำกว่าบริเวณนี้นะครับทิศทางยังเป็น positive นะครับทีนี้หุ้นต่างๆที่เราจะโฟกัสล่ะจะทำอะไรบ้างนะครับเราไปดูตัวที่จะต้องดูเนี่ยตอนนี้เรื่องของพลังงานทดแทนเริ่มมีมามากขึ้นนะครับก็คงจะต้องไปตามดูแนวนโยบายของทางการนะครับว่าที่ทางการเองเนี่ยประกาศออกมาว่าจะทำเรื่องของโซลาร์ฟาร์ม solar rooftop อะไรต่างๆนะครับบริษัทที่มี ความเกี่ยวเนื่องมาเนี่ยครับก็มีอยู่ที่เราจะมาพูดคุยวันนี้อยู่มี 2 ตัวก็คือตัวซูเปอร์และก็ตัวเดมโก้นะครับตัวส่วนของซูเปอร์เองนะครับหลังจากที่ประกาศเพิ่มทุนนะครับจากเดิมเนี่ยทุนจดทะเบียนนะเดิมเนี่ยมีอยู่ที่ 1,679 ล้านบาทนะครับพอเพิ่มทุน 5 ต่อ 1 นะครับผลปรากฏว่าทุนเนี่ยนะก็จะปรับเพิ่มขึ้นมาได้ค่อนข้างเยอะแล้วก็เป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับที่บอกว่าน่าสนใจเพราะอะไรนะฮะ ตัวซูเปอร์เองเนี่ยนะครับเขามีเงินสดอยู่ในมือนะครับในช่วงของไตรมาสหนึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเขามีเงินสดอยู่ประมาณ696ล้านบาทนะครับ696ล้านบาทเนี่ยเขาสามารถที่จะ ไปลงทุนอะไรเพิ่มได้อย่างต่อเนื่องที่ผ่านมาคือเขาไปลงทุนประมาณ190ล้านที่ว่า200ล้านก็แล้วกันไปซื้อที่ดินที่ลพบุรีนะ800กว่าไร่แล้วก็ที่ กาญจนบุรีนะครับอีก800กว่าไร่นะลพบุรีจะทำ50เมกะวัตต์นะครับแล้วก็ที่กาญจนบุรีอีกทำประมาณ90ที่ดินไม่พอนะครับก็ต้องซื้อเพิ่มนะครับที่หลังจากที่ จ่ายไปก็จะเหลืออยู่ประมาณสัก400ล้านโดยประมาณนะครับเพราะฉะนั้นเงินสดๆอยู่ในมือก่อนเพิ่มทุนคือ400ล้านหลังจากนั้นเพิ่มทุนมาได้อีกประมาณ 2,700 ล้านนะครับตอนนี้เนี่ย ตัวซูเปอร์เองมีเงินสดๆพร้อมที่จะลงทุนนะครับอยู่ประมาณ 3,100 ถึง 3,300 นะครับเพราะฉะนั้นเป็นตัวหนึ่งที่พร้อมละเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าทางคสช.ประกาศเรื่องของพลังงานทดแทนมานะครับ ตัวซูเปอร์พร้อมที่จะลงทุนทันทีนะครับเพราะฉะนั้นทิศทางของซูเปอร์เองหลังจากที่มีการประกาศงบการเงินออกมาเนี่ยนะครับจะพบว่างบการเงินในไตรมาสหนึ่งนะก็ขาดทุนนิดหน่อยพอไตรมาสสองขาดทุนไปรวมไปแล้วเนี่ยประมาณ 20 ล้านนะครับ 20 ล้านเนี่ยก็หากไปดูในงบการคำอธิบายก็บอกว่าเป็นค่าที่ปรึกษานะเรื่องของการทำพลังงานทดแทนเพราะฉะนั้นทิศทางของทาง ซูเปอร์เองมีทิศทางที่ชัดเจนมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นหากว่า หนึ่งในการเดินหน้าของทางซูเปอร์เองเนี่ยเขาจะมีเรื่องของการเดินหน้าเรื่องของซื้อโรงงานเก่าตอนนี้มีอยู่ประมาณ 7-8 เมกะวัตต์โดยประมาณนะครับแล้วก็ซื้อใบ PPA นะหรือไม่ก็ซื้อคิวเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าทางกพช.ประกาศเรื่องของใบนี้ออกมาเนี่ยนะใบเรื่องของโซล่าออกมาเนี่ยทิศทางของ ซูเปอร์จะมีความชัดเจนมากขึ้นนะครับในขณะเดียวกัน ถ้าหากว่าราคาปรับตัวลงมาน่าสนใจนะโดยเฉพาะราคาที่จ่ายเพิ่มก็คือ 8 บาทนะครับจาก 8 บาทเนี่ยถือว่าทิศทางเริ่มมี positive มากขึ้นนะครับแล้วมี แถม warrant 1 warrant 2 warrant 1เนี่ยจะมีอายุ 1 ปีนะถ้าแล้ว ราคา exercise price ก็คือ 9.55 นะครับ 9.55 เนี่ยนะครับ ถ้าแปลงออกมาเต็มที่เนี่ยก็ได้อีกประมาณสักเกือบ 3,000 ล้านนะ2,000 กว่าล้านนะครับแล้วก็พอหลังจากนั้นว2อีก 6 เดือนก็คือปีอายุปีครึ่งมาอีกเพราะฉะนั้นในปีหน้าเนี่ยถ้าหากว่า exercise price ทั้งครบทั้งว1ว2จะได้เงินมาอีกประมาณ 5,000 กว่าล้านเพราะฉะนั้นตัวซูเปอร์จะเป็นตัวหนึ่งที่มีเงินสดๆคามือแบบในอนาคตในปี 1-2 ปีนี้เพราะฉะนั้นเหลืออย่างเดียวเรื่องของการประกาศเรื่องของใบ PPA นะครับนี่เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าตัวซูเปอร์ มีปรับตัวลดลงมาหาทางจังหวะซื้อถ้าเรามาดูเรื่องของเงินที่อยู่ในมือของแต่ละบริษัทมีอะไรบ้างเดมโก้มีอยู่233 ล้านบาทในไตรมาสหนึ่งมี EA มีอยู่ 1,800 ล้านบาทก็ถือว่าเป็นตัวอันดับ2นะครับแล้วก็ SPCG อยู่แค่95 ล้านบาทนะครับกันกุลมีอยู่624 ล้านบาทก็เลือกดูว่าบริษัทไหนพร้อมที่จะลงทุนนะครับส่วนของเดมโก้เองก็ลุ้นเรื่องของว่าเป็นตัวที่ ใน 1-2 ปีข้างหน้านะครับทิศทางของตัวเดมโก้จะมีเรื่องของการก่อสร้างอะไรต่างๆมากขึ้นนะครับก็เดี๋ยวฝากไว้ก่อนละกันว่าตีว่าเขาลงทุนทั้งพลังงานลมด้วยได้ปันผลจากพลังงานลมด้วยแล้วก็ได้โครงการที่จะรับเหมาเพิ่มขึ้นด้วยเพราะฉะนั้นหากว่าราคาปรับตัวลงมา 14-15 บาทหรือต่ำกว่าได้เนี่ยก็ทยอยลงทุนกันแล้วกันส่วนซูเปอร์ก็ ประมาณ 8 บาทถึง 9 บาทก็ทยอยลงทุนนะแม้ว่าจะยังไม่ออกจาก cash balance นะ cash balance ของซูเปอร์จะออกวันที่ 3 ตุลาคมนะเพราะฉะนั้นหาจังหวะดูกันแล้วกันนะครับ
ขอบคุณฉุยมากค่ะ ซึ่งตัวที่น่าสนใจก็คือซูเปอร์แล้วก็เดมโก้นะคะหาจังหวะเข้าซื้อในช่วงที่พักฐาน
ครับข้อมูลอาจจะเวลาไม่พอ
ขอบคุณมากเลยค่ะคุณฉุยค่ะและในช่วงนี้นะคะเราพักกันสักครู่ค่ะในช่วงต่อไปเราจะมาติดตามตลาดทองคำกันค่ะ
สิทธิในการสื่อสารจะต้องเป็นของคนไทยทุกคน อยากพูดต้องได้พูด อยากฟังต้องได้ยิน อยากดูต้องได้เห็น อยากรู้ต้องไม่ถูกปิดกั้น เราจะบริหารคลื่นความถี่เพื่อการสื่อสารที่ดีที่สุดของคนไทยทุกคน กสทช.
คิดจะลงทุนทั้งทีเราคิดว่าคุณต้องการมากกว่าแค่ดอกเบี้ยเงินฝากประจำ เลือกลงทุนกับกองทุน KT Plus ของบลจ.กรุงไทย เพราะให้โอกาสรับผลตอบแทนสูงกว่าดอกเบี้ยเงินฝากประจำ รับเต็มๆไม่ต้องเสียภาษี รับเต็มเม็ดเต็มหน่วยจนถึงวันที่ขายคืนหน่วยลงทุน ลงทุนง่ายๆไม่มีขั้นต่ำและรับเงินค่าขายคืนในวันทำการถัดไป สนใจให้เงินทำงานแทนคุณ ติดต่อธนาคารกรุงไทยหรือบลจ.กรุงไทย โทร 026866100 กด 9 การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนตัดสินใจลงทุน
ผมทำธุรกิจหนังสือมาค่อนชีวิต สิ่งที่ภาคภูมิใจที่สุดก็คือธุรกิจของเราได้ช่วยสร้างโอกาสและเพิ่มพูนปัญญาให้กับคนในสังคม โดยเฉพาะคนที่มีโอกาสน้อย มีเวลาน้อย ได้อ่านหนังสือดีๆ มีคุณภาพในราคาที่ไม่แพงนัก สามารถเป็นเจ้าของได้โดยง่าย เพราะไพลินมีจุดจำหน่ายหนังสือที่เน้นเข้าหาลูกค้าได้อย่างทั่วถึงและครอบคลุม มาร่วมกันสร้างรอยยิ้มและความสุขของสังคมไทยด้วยการอ่านหนังสือกันครับ
บริษัทไพลินบุ๊กเน็ตจำกัดมหาชนไพลินอ่านง่ายใกล้คุณ
เปิดโลกกว้างให้ทุกคนในครอบครัวด้วยรายการระดับโลกแบบ HD ติดตั้งความสุขวันนี้ เริ่มต้นเพียง 90 บาทต่อเดือน สมัคร True Vision ฟรีติดตั้งฟรีประกันถึง 30 กันยายนนี้
หลานปู่ฉลาดจังเลย True Point ความสุขสะสมได้ สะสมคะแนน True Point วันนี้ แลกเป็นของหรือส่วนลดมากมาย อีกสิ่งดีๆ จากใจ True True Point ยิ่งใช้ True เยอะ ยิ่งได้ True Bonus เพราะผูกพันจึงมอบให้ ตอบแทนทุกนาทีของคุณกับ True ลูกค้า True รับสิทธิ์ใช้ฟรีทุกเดือน อีกสิ่งดีๆ จากใจ True True Bonus ยิ่งอยู่กับ True นาน ยิ่งฟรี
กลับมาพบกันในช่วง Go Today นะคะ เราจะมาติดตามแนวโน้มตลาดทองคำกับคุณก๊อฟณัฐพงษ์หิรัญยศิริจาก MTS Gold แม่ทองสุขค่ะ สวัสดีค่ะคุณก๊อฟค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะสถานการณ์ยูเครนตอนนี้เริ่มคลี่คลายแล้วนะคะ แบบนี้จะกดดันราคาทองคำอยู่บ้างไหมคะ
ก็เริ่มกดดันราคาทองคำในช่วงเช้าวันนี้นะครับทำให้ราคาเริ่มมีการ ย่อตัวลงมา ลงมาหลุด 1285 นะครับลงมาอยู่ที่ประมาณ 1,281 80 แล้วก็ยังทรงๆครึงๆนะครับเพราะว่าจริงๆเมื่อวานนี้ก็เป็นวันหยุด Labor Day วันหยุดแรงงานของทางสหรัฐนะครับทั้งวัน ก็ไม่มีตลาดซึ่งมาเริ่มลงในช่วงตลาดเอเชียในช่วงเช้านี้ก็ต้องดูครับว่าตลาดอเมริกาเนี่ยในวันนี้เปิดตลาดมาช่วงประมาณสักทุ่มถึง2 ทุ่มเนี่ยจะ react กับตลาดยังไงนะครับซึ่งตอนนี้ภาพรวมในตลาดเอเชียเริ่มมีแรง sell off แล้วเราก็คาดว่าถ้าเปิดตลาดอเมริกามาอาจจะมีแรง sell off เพิ่มเติมนะครับถ้ามาดูในกราฟเทคนิคราย15 นาทีเราจะเห็นนะครับว่าราคาทองคำยังอยู่ในกรอบนะครับมีแนวรับสำคัญที่ระดับ 1,280 แนวต้านที่ 1290 ก็ยังเป็นลักษณะ sideway เก็งกำไรกรอบแคบสำหรับนักลงทุนระยะสั้นนะครับในขณะที่ใน1ชั่วโมงนะครับเริ่มมีการหักหัวกลับมาอีกครั้งหนึ่งเป็นขาลงนะครับเป็นกึ่งสามเหลี่ยมแล้วก็มีการ break out ทำให้เป็น หลุดลงมาด้านล่างนะครับซึ่งตอนนี้เริ่มมีการทดสอบแนวรับแรกที่ 1280 แล้วซึ่งถ้าหลุดนะครับแนวรับถัดไปจะอยู่ที่ระดับประมาณ 1,275 เหรียญ และเช่นเดียวกันนะครับในกราฟรายวันถัดมาเนี่ยก็จะเห็นนะครับว่า pattern ขาลงในระยะ ยาวยังเป็นอยู่นะครับแล้วก็จากขา sideway ในระยะกลางเมื่อกี้เนี่ยก็เป็นขาลงฉะนั้นก็ยัง prefer นะครับที่จะเปิด short สำหรับนักลงทุนที่ ต้องการจะทำกำไรในตลาดทองคำหรือใครบอกว่าอยากจะซื้อ 1280 ซื้อได้ไหมก็บอกว่าอาจจะเริ่มไม่ค่อยเหมาะสมที่จะซื้อนะครับเพราะว่าระยะกลางระยะยาวราคาเป็นขาลงแล้วก็อาจจะชะลอแล้วรอดูแนวรับว่ารับอยู่ไหมถ้ารับอยู่ก็ซื้อถ้ารับไม่ได้ก็ ให้อย่าเพิ่งซื้อนะครับอาจจะเก็งกำไรในกรอบหรือว่าถ้าหลุดก็เปิด follow short ไปจะดีกว่าครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะคุณก๊อฟคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะสำหรับราคาทองคำในช่วงนี้ก็ยังเป็นขาลงอยู่นะคะ ค่ะสำหรับคุณฉุยคะงานที่จะจัดอบรมขึ้นเป็นยังไงบ้างคะในช่วงนี้
งานจัดอบรมวันที่ 26 ถึงที่ 30 กันยายนนี้นะครับยังพอมีเหลือที่นั่งอยู่นะครับอบรมเรียน 5 วันนะครับ ตั้งแต่ 8 โมงครึ่งถึง 5 6 โมงเย็นนะครับ วันที่ 26 ถึง 30 กันยาค่าอบรมก็ 25,000 บาทนะครับ ติดต่อเบอร์มือถืออาจารย์ฉุยก็ 0814413638 นะครับเรียนดูกราฟดูงบการเงินดูเทรดหุ้นนะครับ นี่ก็ครบหมดนะครับสำหรับคนที่สนใจก็ติดต่อมาด่วนแล้วกันนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือการทำบุญนะฮะท่านที่ติดตามเรื่องของการทำบุญนะครับทำ solar rooftop นะครับ rooftop ของวัดนะครับก็ติดต่อเบอร์มือถืออาจารย์ฉุยด้วยก็ได้นะครับใครที่อยากจะทำบุญนะครับ ที่ โครงการแสงไฟสู่แสงธรรมนะครับ เลขที่บัญชีก็ 183-2-838622 นะครับชื่ออาจารย์ฉุยเลยนะครับ 0814413638 ติดต่อมาแล้วกันนะครับ
ค่ะไปทำบุญกันแล้วนะคะก็ ไปหาความรู้กันได้นะคะสำหรับในตลาดหุ้นกับคุณฉุยนะคะส่วนของธนชาตเองท่านผู้ชมที่อยากจะเริ่มต้นว่าจะลงทุนกองทุนอะไรดีก็สามารถเข้าไปที่ธนชาต
ช่วงนี้ก็มีตราสารหนี้6 เดือนกับ1 ปีเสนอ
น่าสนใจ วันนี้วันสุดท้ายนะคะยังไงก็เข้าไปสอบถามข้อมูลกันได้นะคะหมดเวลาของรายการรู้ก่อนรวยกว่าแล้วค่ะพบกันอีกครั้งในวันพรุ่งนี้นะคะเวลา 13 นาฬิกาค่ะขอขอบพระคุณสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติผู้สนับสนุนหลักของรายการนะคะโชคดีมีกำไรปลอดภัยในการลงทุนทุกท่านเราสามคนต้องลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ